ก้าวต้องคิวแต่ดีครับวันนี้ไต่ตัวก้อนแล้วครับ นี่ไต่ตัวก้อนแล้ว ก้อนตัวเดินนะครับ ไต่แล้วครับ ผมยกกับพ่อสองคนครับนั่นพ่อถือแบตอยู่ นี่
ยัง เชื่อมอยู่
เหลือเทื่อมครับเหลือเทื่อมเข้าไป อันนี้ยกให้ขนาดมันเข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับ ตรงนู้น มืดหน่อยครับมืดหน่อย นี่ครับ นี่ตายแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ยกกระป้อตรงก่อนครับเหนื่อยก่อนครับ หนักมากเลยครับคันนี้หนักมากเลย
ปั๊มก็ใส่แล้ว
ปั๊มก็ตายแล้วครับปั๊มตายแล้ว
เหลือแต่เครื่อง
เหลือแต่เครื่องครับเครื่องยังไม่มาถึงเลยครับ
เครื่องมาถึงก็โอเคเลย
โอเคเลยครับเอาคลิปไม่ยาวครับคลิปกันนี้แหละครับ ถ่ายดูข้าวครับ มาดูข้างในก่อน ในครับตรงใน ในก็ไต่แล้วครับ นี่ เหลือแต่ไต่มอเตอร์อย่างเดียวครับ
มอเตอร์ไม่นานหรอกเชื่อมก้อนเสร็จก็ใส่เลย
อ๋อเติมก้อนเสร็จก็ไต่เลยครับ อ่ะคอยดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับมืดนิดหน่อยครับ